สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มิ้นจะ มา เล่าเรื่องของตัวของมิ้นเอง 36 ข้อที่จะทำให้เรานั้นได้รู้จักกันมากขึ้น คำถามแรกถามว่า ใครที่คุณอยากเชิญมาเป็นแขกร่วมรับประทานอาหารมื้อเย็นด้วยกัน ก็น่าจะเป็น คน ทุกๆคนนะคะ คนที่ มิ้นรัก และเขาก็รักมิ้น คนในครอบครัว มิ้นรู้สึกว่ามิ้น อยากกินข้าวกับพวกเขา แล้วก็อยากใช้เวลาร่วมกับพวกเขานานๆ ข้อ 2 คุณอยากมีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักหรือเปล่า แล้วด้านไหน ข้อนี้เป็นข้อที่ มิ้นคิดว่าคุณอยากมีชื่อเสียงไหม จริงๆไม่ได้อยากมีชื่อเสียง แต่แค่อยาก ทำให้ ทุกคนที่อยู่รอบข้างมิ้นมีความสุข แล้วก็มอบความสุขตรงนี้ให้กับทุกคน ข้อ 3 เลยดีกว่า ข้อ 3 ก่อนจะโทรศัพท์หาใครสักคน คุณเคยซัก ซ้อมคำพูดก่อนไหม ทำไม ล่ะ บอกเลยว่าเคยค่ะ ข้อ 4 มีอะไรบ้างเอ่ยที่ทำให้แต่ละวันเป็นวันที่ยอดเยี่ยมสำหรับคุณ อันนี้เยอะมาก สิ่งที่ทำให้มิ้นรู้สึกว่าแต่ละวันมีความยอดเยี่ยมก็คือ 1 การที่มิ้นได้อยู่กับต้นไม้ 2 การที่ได้พูดคุยกับ เพื่อน คนรัก คนในครอบครัว การ ดู YouTube คลิปต่างๆ อ่านหนังสือ ฟังแนวคิด แล้วก็กิน น้ำชา เวลามิ้นเครียดๆหรือว่าแบบ รู้สึกว่าไม่ผ่อนคลาย มิ้นก็จะไป ซื้อชาแบบชง แล้วก็เอามาใส่ในแก้ว แล้วก็ใส่ใส่ใส่ แล้วก็ชงกินอุ่นๆ เติมกินระหว่างวัน ใช่ มันทำให้รู้สึกว่าผ่อนคลาย ว่านอนไม่หลับมิ้นก็กินนะ 5 ครั้งสุดท้ายที่ร้องเพลงกับตัวเองคือเมื่อไหร่ แล้วครั้งสุดท้ายที่ร้องเพลงกับคนอื่นล่ะ ครั้งสุดท้ายที่มิ้นร้องเพลงให้กับตัวเอง คือเมื่อวาน และ ร้องให้กับคนอื่นก็คือเมื่อวานตอนกลางคืนนั่นเองค่ะ โอเค ข้อที่ 6 ถ้าหากคุณสามารถมีชีวิตอยู่ได้ ตั้งอายุ 90 ปี คุณจะเลือก อันไหนระหว่างสภาพจิตใจ หรือสภาพร่างกายที่เทียบเท่ากับคนอายุ 30 ปี เพื่อใช้ชีวิตอีก 60 ปีที่เหลือของคุณ ข้อนี้มิ้นขอเลือก 2 อย่างเลย คือ มิ้นเลือกที่จะมี สภาพจิตใจที่ดี และมีอายุ เหมือนคน 30 โดยการที่ออกกำลังกาย การเลือกรับประทานอาหาร การดูแลตัวเอง การที่ไม่ปล่อยเนื้อ ปล่อยตัวให้ตัวเอง สุขภาพไม่ดี พยายามทำให้ตัวเองสุขภาพดีแล้วก็ดูแลตัวเองตลอดเวลาทั้งร่างกายและก็จิตใจเองค่ะ ข้อ 7 มีลางสังหรณ์ไหมว่าตัวเองจะตายแบบไหน ข้อนี้เหรอ น่าจะแก่ตายนะคะ ไม่ก็สะดุดซุ่มซ่ามอะไรตายแน่ๆ ข้อ 8 จงบอก3สิ่งที่คุณและคนนั้นมีเหมือนเหมือนกัน สิ่งที่เหมือนกันเหรอ น่าจะเป็นความน่ารักของเราเหมือนกันหรือเปล่า แล้วหน้าตาดีเหมือนกันอะไรอย่างนี้ เรามองบวกเหมือนกัน ข้อที่ 9 ในชีวิตนี้คุณรู้สึกตื้นตันกับอะไรมากที่สุด มินรู้สึกตื้นตันกับครอบครัวพ่อที่เลี้ยงดูมินมา ต่อไป 10 ถ้าหากคุณสามารถเปลี่ยนวิธีการถูกเลี้ยงดูมา สิ่งนั้นควรจะเป็นอะไร ไม่มีนะคะ การเลี้ยงดู มินรู้สึกว่าทุกอย่างที่พ่อแม่และทุกคนเลี้ยงดูมินมา มันโอเคสุดแล้ว มันใช่แล้ว มันเหมาะสมกับมินแล้วที่จะถูกเลี้ยงดูมาแบบนี้ ข้อ 11 ใช้เวลา 4 นาทีเพื่อบอกคนนั้นเกี่ยวกับชีวิตคุณ ตอนนี้มิ้นมีความสุขมากๆ มิ้นได้ตลอดระยะเวลา 22 ปีที่ผ่านมา มิ้นรู้สึกว่ามิ้นได้เติบโตขึ้นมากๆ ยิ่งช่วงมหาวิทยาลัย มิ้นรู้สึกว่ามิ้นได้เจอโลกภายนอกที่กว้างใหญ่ใหม่และซับซ้อนไปหมดทุกอย่างเลย มิ้นรู้สึกว่าโลกนี้มันมีอะไรหลายๆอย่างให้เราอะสืบค้นไปแสวงหาหรือว่าไปประจนภัยกับมันได้ลองทำสิ่งใหม่ๆ มิ้นได้ลองทำในสิ่งที่มิ้นชอบ และมิ้นก็เลยลองทำแล้วก็พอทำแล้วมิ้นรู้สึกมีความสุข อย่างน้อยมันไม่ประสบความสำเร็จ อย่างน้อยมิ้นทำแล้วไม่ประสบความสำเร็จ แต่ว่ามิ้นมีความสุขที่ได้ลงมือทำและคิดที่จะทำมัน มันเป็นฟีลที่สามารถเอาไปเล่าให้กับลูกๆหลานๆ หรือตอนแก่เราได้หวนกลับมาคิดถึงว่าครั้งหนึ่งเราเคยทำสิ่งนี้นะ อันนั้นคือสิ่งที่มิ้นรู้สึกว่ามิ้นมีความสุขแล้วก็มีความสุขที่ได้มอบความสุขการร้องเพลง รอยยิ้ม การดูแลเด็ก มิ้นเลี้ยงเด็กด้วย มิ้นเป็นพี่เลี้ยงเด็กที่โบสถ์ ขอบคุณแบบ มันเป็นเหมือนช่วงเวลาแก็บหนึ่งที่แบบว่าได้ทำอะไรสิ่งใหม่ๆเยอะมาก มิ้นรู้สึกว่ามีความสุขมากๆ แล้วก็ทำให้มิ้นเป็นคนมีความกล้า และเป็นคนที่แบ่งปันที่จะให้มอบความรักหรือสิ่งต่างๆให้มากกว่าที่จะรับมา ก็คร่าวๆประมาณนี้คือมีความสุขแล้วก็ happy กับการใช้ชีวิตนั่นเอง 2ถ้าหากว่าพรุ่งนี้คุณตื่นขึ้นมาพร้อมกับการมีศักยภาพหรือความสามารถในบางสิ่งบางอย่าง สิ่งนั้นควรจะเป็นอะไร ถ้าสมมติมิ้นตื่นมาแล้วมีศักยภาพบางสิ่งบางอย่าง มิ้นอยากมีศักยภาพก็คือ มีความสามารถที่ ทำให้ ทุกคนที่เห็นมิ้นมีความสุข happy แล้วก็อยากจะใช้ชีวิตต่อไป อยากจะมีศักยภาพด้านนั้นมากที่สุดเลยค่ะ ต่อไปข้อ 13 ถ้าสมมติลูกแก้ววิเศษสามารถบอกคุณได้ว่า ในอนาคตคุณเป็นยังไงอ่ะ คุณอยากรู้เรื่องอะไรมากที่สุด มิ้นอยากรู้เรื่องอนาคตจะเป็นยังไง ได้ไหมคะอันนี้ก็ได้ โอเค ข้อต่อไปค่ะ ข้อ 14 มีอะไรไหมที่คุณวาดฝันเอาไว้ว่าอยากทำมานานแล้ว แล้วทำไมคุณถึงยังไม่ได้ลงมือทำมันล่ะ สิ่งที่วาดฝันไว้มีหลายอย่างมาก แล้วก็ได้ลงมือทำแล้วใน 3 ปี 4 ปีที่ผ่านมาในมหาวิทยาลัย ส่วนสิ่งที่ยังไม่ได้ทำก็คือ มิ้นอยาก เปิดรีสอร์ท อยากเปิดร้านคาเฟ่ อยากมีสวนผลไม้ อยากปลูกผัก อยากทำเรื่องพวกนี้ เกษตรกรนะคะ ตอนนี้มิ้นก็กำลังจะ ทำ สินค้าแบรนด์แบรนด์หนึ่งขึ้นมา ให้ทุกคนได้รู้จัก แล้วก็มิ้นคิดว่ามันมีประโยชน์ต่อทุกคน และมัน จะทำให้สินค้าของไทย ได้ออกไปสู่ให้คนต่างชาติเห็นแม้เขาจะมีความสุขและ happy กับ ความคุ้มค่าที่คุณได้ซื้อไปนั่นเอง ต่อไปข้อที่ 15 ความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ของคุณคืออะไร คือ การที่ เราสามารถเลี้ยงดูพ่อแม่ได้ ข้อ 16 คุณให้ความสำคัญกับสิ่งใดมากที่สุด ในมิตรภาพของคุณ มิ้นให้ความสำคัญกับ ความรัก ให้ความสำคัญกับ คำพูด การกระทำการแสดงออก มากที่สุด ต่อไปข้อ 17 ความทรงจำที่แสนล้ำค่า น่าจดจำของคุณคือเรื่องใด เรื่องครอบครัวฟีลที่เราได้อยู่ด้วยกัน คือตอนนี้พ่อกับแม่แยกกันอยู่แต่ว่าเขาก็รักกันก็แค่แยกกันทำงาน แต่ มิ้น ชอบความทรงจำในวัยเด็กที่พ่อกับแม่พาไปเที่ยวนู่นนี่นั่น ชอบตรงนี้ใช่ใช่ใช่ ต่อไปข้อ 18 ขอกินน้ำนะคะ ข้อ 18 ความทรงจำอันเลวร้ายที่สุดของคุณคืออะไร ความทรงจำเลวร้ายที่สุดของมิ้นคือ การที่เห็นหมาของตัวเองตายต่อหน้าต่อตา โดนรถชนตายต่อหน้าต่อตา นั่นคือความทรงจำที่รู้สึก เลวร้ายสลดมากที่สุด แต่ข้อต่อไปค่ะ <coughs> ถ้าหากคุณรู้ ในอีก1ปีคุณจะตาย คุณอยากจะเปลี่ยนวิถีชีวิตความเป็นอยู่นะตอนนี้ไหม และทำไม ถ้ารู้ว่าจะตายในอีก1ปีข้างหน้าจะเปลี่ยนวิถีชีวิตไหม ก็อาจจะ ถ้ารู้ว่าปีหน้าจะตายก็อาจจะ กลับบ้านไปอยู่กับพ่อแม่ ปลูกสวน ทำสวน ก๊อกก๊อกแก๊กแก๊ก ทำของกินเอง พูดคุยกับคนอื่น มอบความสุขสอนเด็กนักเรียน 20 สำหรับคุณแล้วคำว่ามิตรภาพคืออะไร สำหรับมิ้นคำว่ามิตรภาพคือการที่เรา รักเพื่อนบ้านเหมือนรักตัวเอง การที่เรารักทุกคน การที่เราอยู่ด้วยกันอย่างสันติสุข ข้อต่อไป 21 ความรักใคร่มีบทบาทอย่างไรกับชีวิตคุณ ทำให้ทุกๆวันมีความสุขแล้วเราอยากที่จะทำให้กับคนนั้น ทำให้กับคุณ ทำให้กับ พ่อแม่ ทำให้กับคนที่เรารัก ให้เขามีความสุขในทุกๆวัน ต่อไปข้อ 22 บอกสิ่งที่ดีเกี่ยวกับคนนั้นของคุณ 5 ข้อ ของพ่อละกัน สิ่งที่ดีของพ่อมิ้น 1 พ่อเป็นพ่อที่ดีของมิ้น 2 พ่อรักมิ้นโดยไม่ได้หวังสิ่งตอบแทน 3 เอาพ่อกับแม่ดีกว่าเดี๋ยวแม่น้อยใจ พ่อกับแม่ คอยสนับสนุนมิ้นตลอด แม้ว่าบางอย่างมิ้น คัดค้านเขา แต่เขาก็จะให้มิ้นเรียนรู้ด้วยตัวเอง เขาจะให้มิ้นเรียนรู้ประสบการณ์ด้วยตัวเอง 4 เขาไม่เคยวางกรอบความคิดของมิ้น เขาให้มิ้นไปเรียนรู้เอง และประสบปัญหาพบเจอเอง และให้แก้ไขเองด้วย 5 เวลามิ้นมีปัญหาอะไร มิ้นสามารถโทรไปปรึกษาเขา และเขาจะให้คำแนะนำที่เป็นกลาง และปล่อยเวลาให้มันผ่านไป แล้วน้องมิ้นจะรู้เอง นี่คือ 5 ข้อ ข้อต่อไป 23 <coughs> ครอบครัวคุณสนิทสนมกันและอบอุ่นมากแค่ไหน แล้วคิดว่าชีวิตในวัยเด็กของคุณมีความสุขกว่า คนอื่นๆหรือเปล่า ครอบครัวของมิ้น มีความอบอุ่นมาก แม้ว่าตอนนี้จะไม่ได้อยู่ใกล้กัน แต่ความสัมพันธ์ตอนเด็ก ที่สมัยก่อนเราอยู่ด้วยกัน พ่อแม่ลูกน้อง มันเป็นความสุขที่เราสามารถสื่อถึงกันได้จนถึงปัจจุบันว่า เรารักกัน สิ่งที่เราทำสิ่งที่เราห่างกันนั้นมันมีความหมายเพื่อเกื้อกูลกันและกัน แล้วก็ถามว่าวัยเด็กของคุณมีความสุขกว่าคนอื่นๆหรือเปล่า มินว่าความสุขตรงเนี้ยความสุขวัยเด็กตรงเนี้ยมันขึ้นอยู่กับว่า เรามีความสุขไหมสำหรับมินมินมีความสุข แต่สำหรับคนอื่นมินว่าเขาก็มีความสุขในฉบับของเขามันก็ต้องมีความสุขกับความทุกข์ ความสุขมันต่างกันอะมินมีความสุขที่ได้อยู่กับครอบครัวอีกคนนึงก็อาจจะมีความสุขที่ได้ ไปเที่ยวกับครอบครัว ต่างคนต่างมีความสุขไม่เหมือนกันอะมันเอามาเปรียบเทียบกันไม่ได้ใช่ เพราะฉะนั้น เราต่างคนต่างมีความสุขเนาะเท่ากันเสมอเสมอ balance balance ข้อ24คุณรู้สึกยังไงกับความสัมพันธ์ระหว่างคุณและแม่ มิ้นรู้สึกมีความสุขมากความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์ที่โอเค เราฟังกันและกันเราไม่โอเคตรงไหนเราพูด แล้วก็ค่อยๆปรับข้อ25ให้ช่วยกันคิดประโยค3ข้อณสถานการณ์ตอนนั้นที่เป็นจริงโดยใช้คำว่าเราในทุกประโยคตัวอย่างประโยคเป็นเราทั้งสองคนอยู่ในห้องนี้แล้วรู้สึก ความรู้สึกเหมือนกันก็คือ คนกำลังดูมิ้นนั่งเล่า ชีวิตมิ้นในช่วงเวลาเวลาหนึ่งให้ฟังอยู่ เรากำลัง รู้จักกันมากขึ้น เรากำลัง เริ่มสนิทกันแล้วนะ26 26 26เติมเต็มประโยคให้สมบูรณ์ฉันได้แต่หวังว่าจะมีใครสักคนที่จะสามารถร่วมแบ่งปันความสุข ของเราสองคนเราสามารถ ร่วมแบ่งปันความสุขตรงนี้ได้ และให้กำลังใจกัน ให้สู้ต่อไป ในอนาคต นั่นเอง ข้อ27ถ้าสมมุติว่ามิ้นกับคุณจะต้องเป็นเพื่อนสนิทกันสิ่งที่มิ้นอยากบอกก็คือเปิดใจคุยกันเอา เปิดใจคุยกันตรงๆเลย แล้วก็ มีอะไรก็พูดกันใช่เราจะรับฟังกันและกันแล้วก็ค่อยๆปรับ เราถึงจะได้กลายเป็นเพื่อนสนิทกันไง ข้อที่28บอกสิ่งที่คุณชื่นชอบในตัวคนนั้นด้วยสัตย์จริงซึ่งคุณต้องไม่เคยบอกสิ่งเหล่านี้กับคนที่คุณเพิ่งจะ เจอมานะ ข้อนี้ขอผัดค่ะเพราะว่าเราไม่เจอหน้ากันเราบอกกันไม่ได้แต่สิ่งที่อยากบอกคือ ยินดีที่ได้รู้จักและ ขอบคุณที่รับฟังมิ้นมาถึงข้อนี้ ข้อที่30คุณร้องไห้ต่อหน้าคนอื่นและแอบร้องไห้คนเดียวครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่มิ้นร้องไห้ต่อหน้าคนอื่นที่ร้านนมตอนนั้นทะเลาะ แล้วก็ไม่เข้าใจกัน ต้องมีการเคลียร์กันมิ้นก็เลยโทรศัพท์ไปฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลแล้วก็คุยฟุบฟุบฟุบแล้วก็ร้องไห้ แล้วคนก็มอง แต่ว่าการร้องไห้นั้นมันไม่ได้สูญเปล่า คือเราร้องไห้เพื่อที่จะเคลียร์ความรู้สึกของกันและกัน เข้าใจกันมากขึ้น ข้อ 31 บอกสิ่งที่คุณชอบเกี่ยวกับตัวเขา เกี่ยวกับใครดีอะ สิ่งที่มิ้นชอบเกี่ยวกับคุณก็คือ คุณเป็นคนน่ารักนะ ที่รับฟังมิ้นมันจนถึงตอนนี้ ข้อ 32 สิ่งที่คุณคิดว่าไม่ควรเอามาล้อเล่น ข้อนี้คือเรื่องรูปลักษณ์ของคนอื่น ไปว่าคนอื่น เปรียบเทียบคนอื่น การเปรียบเทียบของคนต่อคน นี่คือสิ่งที่มินรู้สึกว่าไม่ควรเอามาล้อเลียน หรือล้อเล่น ต่อไป 33 ถ้าหากคุณจะต้องตายในเย็นนี้ โดยที่ไม่มีโอกาสได้บอกใครเลย เรื่องไหนที่ทำให้คุณเสียใจมาก ถ้าหากไม่ได้บอก แล้วทำไมคุณถึงยังไม่ได้บอกสักที สิ่งที่สมมติถ้ามินจะตายตอนนี้เลยอะแล้วสิ่งที่มินยังไม่ได้บอกคือ รักน้องนะ 34 บ้านคุณไฟไหม้ในนั้น อ๋อ ถ้าหากสมมติว่าบ้านคุณไฟไหม้ นั้นก็มีทุกอย่างที่คุณเป็นเจ้าของหลังจากที่คุณสามารถช่วยคนและสัตว์เลี้ยงที่คุณรักได้แล้ว ถ้าคุณมีเวลากลับไปเอาของ สิ่งนั้นจะเป็นอะไรทำไม ถ้าสมมติมินเอาทุกคนออกมาได้หมดแล้ว แล้วมีเวลาเหลืออยู่อะ สิ่งที่มินจะออกมา คือ ไม่มีค่ะ สิ่งที่มินจะออกมา ไม่มี แค่คนในครอบครัวออกมาหมด ข้อต่อไปค่ะ 35 สำหรับสมาชิกในครอบครัว การตายของใครทำให้คุณเสียใจมากที่สุดและทำไม จริงแล้วมินก็เสียใจทุกคนที่เขาจากมินไป ข้อ 36 ระบายปัญหาส่วนตัวพร้อมขอคำแนะนำจากคนนั้น ว่าเขาจะมีวิธีการรับมือกับปัญหานั้นอย่างไร จากนั้นก็ลองให้คนนั้นลองคิดสิว่าคุณน่าจะรู้สึกยังไงกับปัญหานี้ ระบายปัญหาของมินคือมินอะเป็นคนที่รู้สึกว่าบางครั้งก็ไม่มั่นใจในตัวเองเวลาทำอะไรหลายๆอย่าง มินมีปัญหาตรงที่แคร์ความรู้สึกคนอื่นมากจนลืมแคร์ความรู้สึกของตัวเอง นั่นคือปัญหาของมินที่อยากให้ทุกคนช่วยให้คำแนะนำช่วยแก้ปัญหาแล้วก็ให้กำลังใจมินหน่อย ในการที่จะเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆที่ดีหรือทำคลิปที่ทุกคนต้องการและอยากให้เป็นนั่นเองจบแล้ว 36 ข้อ นานมากทุกคน 1 ชั่วโมงอะ แต่ว่าก็ อาจจะทำให้ทุกคนรู้จักมิ้นมากยิ่งขึ้นเนาะ ขอบคุณที่รับฟังมิ้นจนจบตรงนี้ อาจจะมีข้ามบ้าง skip บ้าง หรือแบบ ไม่ดูไม่ถึง แต่ก็ขอบคุณคนที่อยู่ถึง หรือว่ามาดูถึงจุดๆนี้ก็ขอบคุณที่ทำให้เราได้รู้จักกันมากขึ้นนะเจอกันใหม่ในคลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับน้องมิ้นนะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่ เรารู้จักกันมากขึ้นแล้วนะทุกคน บาย